ฮึบ <laughs> รอดแล้ว โอเคนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในแมพ obby นะครับผมเนื่องจากที่ผมไม่ได้เล่นแมพ obby มานานแล้วครับผมเลยเลือกแมพนี้มานะครับผมดูเหมือนว่ามันจะง่ายและสนุกดีใช่ไหม ทำไมเพื่อนเราตายรัวๆเลยเกิดอะไรขึ้นครับนะเดี๋ยวสำรวจเลยสิครับว่ามันมีอะไรมั่ง ไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ยเหมือนจะเป็นขวด เฮ้ย อะไรอ่ะไม่รู้ครับเก็บไปแล้ว <laughs> นั่นอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวอันนั้นมันไอ้ปุ่ม shift ไม่ใช่เหรอไอ้ที่มันเล็งหน้าจอขอโทษด้วย no shift lock อ้าวแล้วถ้าเรากด shift อ่ะ อ๋อคือการย่องครับผมเนี่ยดูการย่องเกม Roblox เลยครับ <laughs> ไปครับผมเริ่มกันดีกว่าฮะไปเพื่อเราตายรัวๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยฮะ เอ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
เพิ่งเริ่มเล่นแล้วจะไปยังไงอ่ะ อ๋อเอ้ยเห็นเพื่อนกระโดดข้างๆครับผม อันแน่โอ้โหไม่ได้แอบผมหรอก ไม่ไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ย <laughs> ไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆครับแบบนี้โอ๊ยอะไรเนี่ยฮะนี่แค่ด่านแรกเองนะเฮ้ยชึบนี่แล้วก็ไปอีกทีนึง อ่ะ <laughs> ไออันนี้เป็นไงเนี่ย อันนี้จะเหมือนเดิมป่ะ นี่ หรือว่ามันจะขยับไปข้างหน้าใช่ไหมเราก็ต้องรีบกระโดดไปสิใช่ไหม ชุบชุบชุบเออไม่ได้แอบผมหลอกอุ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอ้ยตายแล้ว
ไม่ร้อนไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนแบบนี้เล่นแล้วไม่ร้อน obby ที่ไหนเล่นแล้วหัวร้อนไม่มี ไม่มี ต้องหลบข้างๆใช่ไหมเฮ้ยชุบ ชุบโอ้โหไม่โดน <laughs> เอาสิ เป็นยังไงล่ะ <laughs> หลบได้ <laughs> เฮ้ย save ก่อนใช่ไหมอันนี้ save save ไงครับ กดเหรอกด save เหรอ กดอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกดอะไร save กด shift เหรออ๋อ เฮ้ยไม่ยากไม่ยากอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โอเค obby ธรรมดาไม่ยากเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา obby ธรรมดาไม่ยากเลยยี่จะผ่านยังไงเดี๋ยว อ่ะไปอีกทีปึ๊บปั๊บถอยหลังกลับอ๋อนั่นนั่นทางนั้นทางนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นมันเล่นเราแล้วครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยแบบนี้ฮะผมแค่จะหมักจะผ่อนคลาย หลบหลบหลบมันจะมีทางกับดักใช่ไหม
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
แล้วมัน skip ไม่ได้ด้วยไงประเด็นมันต้องมาฟังเพลงให้จบ <laughs> ทรมานต้องมาฟังเพลง Persona ภาค 5ครับผมเฮ้ยหลบ เนื้อ เฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่ได้ฟังเพลง Persona ภาค 5วะ <laughs> You never see coming ครั้งนี้นี่ ฮึบ <laughs>
สวัสดีครับ
รอดแล้ว เหนื่อยใจกับแมปนี้จริงๆเลยครับ ฮะ มันอะไรกันนะกันหนา เยี่ย <laughs> อันนี้ต้องหลบยังไงอ่ะ อุ๊ย อ้าวตรงนี้ไปไม่ได้งั้นเราต้องหลบยังไงครับกระโดดไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวนะมันจะมีข้างหน้ามาใช่ไหมเฮ้ยมาแล้ว You see la mama is bad all eyes มันจะไปยากอะไรก็แค่กระโดดเนี่ยฮะเดี๋ยวโอเคเสกกำแพงมาก่อนแล้วเราต้องหลบไปทางข้างหลังครับ ใช่ไหมชึบชึบ <laughs> รอดแล้ว You see that my mind is bad for I you done it ลบอ่ะชึบโอเคลบลบลบมาอีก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 เออรอดแล้ว <laughs> มีอีกไหม ไว้ใจไม่ได้ รอดยัง รอดแล้วครับโอ้โห save เลย โอ้ <laughs> You never see it coming เดี๋ยวทำไมเพื่อนมีปืนด้วยกดอะไรครับ กดอ๋อกดตัว Q ยิงไงอะ ยิงเหรอ อ๋อนี่นี่นี่ยิงครับยิง กดชาร์จยิงได้ อันนี้ตายเองครับอันนี้กดแค้นอะไรมันไม่ได้ เรียบร้อยอ่ะฮะแล้วไงอ่ะไปข้างหน้าต่อ โอเคครับไปกันต่อฮะนึกเหมือนว่าจะเป็นต้องกระโดดนะใช่ไหม แต่ไปครับไม่ยากไม่ยาก โอเคครับยากแล้วมันอะไรเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย ก็แค่เนี่ยโอ้ยมันจะไปยากอะไรล่ะฮะ
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
เล่นแบบ obby ให้มันผ่อนคลายไม่ใช่ให้มาหัวร้อน You never see it coming โอ้ยมันยากไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ยยากไปไหน โอ้ยก็แค่ช่องแคบอันนั้นมันยังเหยียบไม่ได้เลย ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไปเหยียบไอ้แดงๆขอบคุณครับ โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็มอย่าหัวร้อนโอ้ย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน โอ้โห มันโดนนิดเดียวคือตายเลยเหรอ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เอาใหม่เอาใหม่ เอาอย่างนี้ผ่านง่ายคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหดีนะที่วิ่งมาทันจะไปไงอะ เอ้ามันมีเด้งอ่ะทำไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาบัมบัมมันน่ะ
โอ้จะออกไปข้างหน้าอีกทำไมเราจะกระดึ๊บไปทำไม มันจะผ่านอยู่แล้วโอ้โหมันก็ต้องมาเริ่มใหม่เนี่ย หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ต้อง5 ทีใช่ไหมต้อง5 ทีแล้วมั้ง หนึ่งแล้วนะสองสามสี่ไปเร็ว professional professional นี่ professional ฮ่าฮ่า ลบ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 5 ทีคือมันเราต้องไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หนึ่งอะนะ หนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ไปเร็ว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  yes โอ้โหผ่านแล้ว โอ้โหกว่าจะผ่าน save save เลยโอ้เหนื่อย save โอเคชื่นใจ <laughs> นี่อะไรเนี่ย ไปทางไหนอะทางนั้นเหรอ อันนั้น shop นี่ shop ไปไหนอะแวะครับแวะต้องแวะครับเอาปืนไปด้วยฮะ ข้างในมีอะไรอะ กดย่อ อ่ะ อุ้ยมาริโอ แล้วไงครับ อุ้ยชอบชอบ สวัสดีครับ อะไรอะ มาโลมาด Rainbow Girl สวัสดีครับ Welcome to my shop ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าของฉันอ่าฮะนี่อะไร โอ้โหอันนี้ฟรีแฮะอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็น delicious food เอามา ของกินฟรี
กูผิดอะไรเนี่ย
ของฟรีไม่มีในโลกครับงั้นเราไปกันดีกว่า นี่ไปไงเนี่ยเอาไปอย่างนี้เหรอเอาไปเลยไปเลยเฮ้ยข้างหน้ามีกับดักแฮะ ไปไงอ่ะ กระโดดเหรอ เอาเฮ้ยรอดเฉย เรียบร้อยโอเคดูเหมือนว่าเราต้องไปยืนตรงที่ไอ้นั่นมันยืนนะ โอเคครับต้องลองดู ไปไปไปโอเคเราต้องไปทางนู้นใช่ไหมไปยังไงก่อน โดดไปเหรอ ถึงโอเคเราต้องโดดไปทางนี้ใช่ไหมโอเค let's go man ปึ๊บ ใครมาปิ้วมาแล้วมาแล้วมันจะปิ้วมันจะปิ้ว <laughs> ปิ้ว <laughs> ทำไมเพื่อนเรายืนตรงนู้นได้เฮ้ยผมดูเฉลยข้างหน้าน่ะ โอเคโอเคดูเฉลยข้างหน้าเขาจะไปทางนู้นใช่ไหมแล้วมีกระโดดด้วย กระโดดอะไรอ่ะเฮ้ยเขากระโดดอะไรวะน่ะ <laughs> กระโดดอะไรอ่ะเอ้ยผมไม่รู้อะไรตรงนั้นน่ะอ้าวตกไปแล้ว กระโดดอะไรอ่ะ ไหนอ่ะให้โดดอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยชึบอ๋อรู้แล้วกระโดดอะไรเกือบเอ้ยชึบ รอดรอด เฮ้ยชึบโดด อ่ะฮะเอ้ยข้างหน้ามันจะมีอะไรอีกมีอะไร ใจเย็นครับใจเย็นเล่นนี้เกมนี้ต้องใจเย็นฮะ ปิ้วปิ้ว ฮ่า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 ปิ้วอะไร <laughs> ข้างหน้ามันจะมีกำแพงโผล่มาข้างหน้ามันจะมีกำแพงโผล่มา เพื่อนเรารอดแล้วนะเพื่อนเรารอดแล้วครับ เพื่อนเรา save แล้วเอ้ยอยาก save บ้าง ข้างหน้ามีสีนั่นมี เฮ้ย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 จะหลบยังไงเรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง สามสามสาม สี่ สี่สี่ไปแล้วโอเคเตรียมตัวกระโดดเตรียมตัวกระโดดมันจะถึงเหรอมันไม่จะถึงนะน่ะ อ๋อถึงถึงถึงไปเร็ว save ยิงมันก่อนไม่ได้ด้วยนะมันยิงไม่ถึง เฮ้ยอะไรอะ มาบอกกูดบงกูดบาย หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองสอง สามสามอันที่สี่นี่แหละ โอเคโอเคผ่านแล้วผ่านแล้วข้างหน้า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 อันตรายข้างหน้าอันตรายมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว save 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 เออ save โอ้โหในที่สุด ทุกทรมาน เออโอเคเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ทำไมมันปิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวนี้มันเยอะจังเลย โค้ช อะไรอ่ะเมสดูมเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมสดูมคืออะไรไปทางซ้ายครับมันชี้ไปทางซ้ายครับอะไรกูรักเฉยเลย อ่ะฮะไหน อะไรเนี่ยชี้ mini boss รออยู่ข้างหน้า they might fight him by the tree next to the tree computer auto click good luck อ่ะฮะ ข้างๆต้นไม้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไปไงเนี่ย เอางงแล้วครับงง อ๋อนี่ไงอะโด ก็แค่เนี้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย มาบูบิดงบิดายอ่ะ เฮ้ย อ้า มีปลาด้วย <laughs> ไปทางซ้ายเหรอ ไม่น่าใช่นะมันจะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยมันจะไปทางไหนอ่ะมันไม่มีทางไปครับ โอ้ย <laughs> เฮ้ยมันจะผ่านยังไงอ่ะ ปลาบ้านไหนพ่นระเบิด <laughs> มาโมโหลงหัวเราะ กดต้นไม้เหรอ เอ้านี่ไง เฮ้ย เอาแล้วไปไหนอ่ะ นี่ save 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 เลย save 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 เออ map อะไรมันเล่นแล้วเหนื่อยเลย <laughs> ข้างหน้ามีอะไรครับ นี่อะไรเนี่ย อ่ะไปไปไปเหมือนจะเป็น shop ใช่ไหม จริงด้วยครับ มันคือ shop มากับปืนเนี่ยแหละมา เอ้ย you ตายซะ เอา shop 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 มีอะไรให้ซื้อนอกจากแอปเปิลเมื่อกี้ไหม อัปเกรดปืนได้ด้วยครับ700โอ้โหแพง ใช้อะไรไม่ได้เลยนอกจาก Delicious Food ที่กินเข้าไปแล้วตายเนี่ย อร่อยเกินคาด เอากลับไง อ๋อ นี่นี่นี่ นั่นเมื่อกี้ท่าอะไร <laughs> น่าจะนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม น่าจะเข้าไม่ได้แล้วล่ะ โอเคครับผม รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไรสักอย่าง มีลาวาด้วยครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย บอส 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 เฮ้ย มีเฮ้ย มันปล่อยโซนิก โอ้โห แล้วมันกว่าจะตาย เอ้ย มาละ มาละบอส ฮาโดเคน ฮา ยิงรัวๆแล้วกัน โอ้โห ยิงรัวๆไม่เข้าเลย โอ้โห จะหลบยังไง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันหลายพลังจังวะ มันเยอะจังเลยพลังมันเนี่ย เนี่ย มันให้แล้วมันกระโดดตามเราครับ ไอ้ มันขี้โกง เฮ้ย มันจะหลบยังไงเนี่ย โอ้โห มาโชว์ริวเคน เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมตาย10กว่ารอบแล้ว ผม โอ้โห กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ นี่ก็แทบลากเลือด โอเค ผมขอตัดคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับผม